มา วันนี้จะมาทำตัวนี้นะคะ กับเบคอน ทำง่ายๆ นี่นะคะ เอาเบคอนมาทำกับตัวนี้ มาพันกับหน่อไม้จีน ใช่ไหม พันเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาอบ จะใช้สองชิ้นนะคะ แล้วแต่ถนัดเลย ว่าใครจะทำให้มากน้อยแค่ไหน ให้อร่อยยังไง อย่างนี้นะคะ นี่ยังไม่เต็ม อันนี้ทำทั้งหมดสองห่อแล้วนะ เบคอนเนี่ย เบคอนเยอะๆ ไอตัวเนี่ย เบคอนเยอะมันจะอร่อย ไอตัวนี้เราหั่นออกมาแล้วนะ หั่นมันออกมาแล้ว เอาแค่ อันนี้ Tämä ei leikkaa. Onko leikkaa kaikki? เดี๋ยวมาดูตอนสุก Ei saa laittaa kaikki siellä. Ei mahtuu. Ei mahtuu, ei mahtuu. บางชิ้นมันก็เล็กนะคะ แต่เราต้องดูว่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะอบนะคะ อบไม่หมดนะคะ นี่ อบไม่หมด นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะอบกันนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ น่าอร่อยไหมเอ่ย นี่เสร็จแล้วนะคะ ความร้อนอยู่ประมาณ 185 นะคะ 85 แล้วก็ดูว่ามันเหลืองมันอะไรไหมนะคะ ต้องดูนะคะ จะไหม้เกินก็อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ